สวัสดีครับผมนายสมนัสสิกิจครับ เลขที่สิบห้ากลุ่มสี่นะครับวันนี้ผมจะมาต่อ วงจรไฮดรอลิกโดยใช้วาล์วกันกลับแบบมีน้ำมันควบคุมนะครับ ตอนนี้
ซ่องเขาไทยไม่
ครับมาดูน้ำมันกันก่อนนะครับน้ำมัน นะครับ น้ำมัน นะครับเต็มเลย นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้ครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ จุดนี้นะครับ แล้วก็ใส่ปั๊มมันไปเลยครับจุดจุด X นะครับใส่ไปที่จุด X นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับจะใช้สาย สายสั้นนะครับ ต่อจากจุดนี้นะครับใช้วาล์ว C ทับสามนะครับ ต่อไปที่จุด A นะครับนี่ครับจุด A ของวาล์ว C ทับสามไปที่จุด A ของ วาล์วกันกลับแบบมีน้ำมันควบคุมนะครับ นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะต่อ จุด จุด T นะครับจุด T มาเข้าถังนะครับ อ่าครับ แล้วก็ หลังจากนั้น จะเป็นการ ใช้ วาล์วสาม วาล์วสามทางนะครับ ใส่ไปที่จุด B นะครับจุด B ของวาล์วสี่ทับสาม ครับหลังจากนั้นเราก็ต้อง เราก็ต้องเราก็อย่าใช้ เราก็จะต่อจากจุด X นะครับ มาเข้าที่จุด B นะครับ ตรงนี้สายสั้นน่าจะไม่ได้นะครับ ต้องใช้สายกลางนะครับ นะครับ นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ต่อจากจุด P นะครับ ไปที่จุดกระจายน้ำมันนะครับนี่ครับจุด P ของวาล์วสี่ทับสาม นะครับไปเข้าจุดกระจายน้ำมันนะครับอ่า แล้วก็จะเป็นการต่อ กระบอกสูบแบบสองทางนะครับ โดยตอนแรกนะครับก็ต่อจากจุด B จุด B นะครับไปเท่าก้านสูบนะครับ แล้วก็ จากจุด B นะครับนี่นะครับจุด B ตรงนี้ไปเข้าที่ลูกสูบนะครับ นะครับ จะเปิดกันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ก็คือ เมื่อดันไปทางซ้ายนะครับ ก้านสูบก็จะดันออกมานะครับ แล้วก็ค้างไว้ เมื่อเราปรับไปตำแหน่งกลางนะครับ ก็จะอยู่แบบ นี้นะครับ จะแช่อยู่ครับ เมื่อปัดปัดไปทางขวา ก็จะเป็นการลงนะครับ แล้วก็ปัดมาตำแหน่งกลางครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับผมครับ